กล่องฟิวส์โตโยต้าครับ Mighty X อันนี้ฟิวส์ฮีตเตอร์ อันนี้อะไร อันนี้หัวเผานี่ฟิวส์เนี่ยหัวเผา ดูฟิวส์นี่ขาดหรือเปล่า AM 10นะหัวเผา อันนี้อะไร อันนี้ 75M อันนี้โดม อันนี้โดม อันนี้อะไรไม่รู้ 10M นี่ heat อันนี้ 30M ครับตัวนี้ฟิวส์ อันนี้ 60M 60M อะไรนี่ อ่านไม่ออกครับ AM AM กุญแจมั่งกุญแจ 30M AM <coughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เก่งอ่ะ อันนี้ hazard 10 M อันนี้ heat ไฟหน้าก็ไม่แน่ใจ อันนี้เหมือนกันอันนี้ 1.5M ดูเอาครับแต่ฟิวส์หัวเผาอยู่นี่ฟิวส์ main อยู่นี่แต่ไม่ชอบขาดครับ ต้องดูดีๆครับ มีแค่นี้แหละต้องดู พอเป็นแนวทางได้อยู่ครับ เปิดดูข้างในกัน มีข้างในมีแค่นี้แหละไม่มีอะไร นี่มีแค่นี้แหละฟิวส์ นี่หัวเผา อันนี้ฟิวส์ main ถ้าขาดก็ตาร์ทไม่ติดเหมือนกันหัวเผาอยู่นี่ฟิวส์รีเลย์ ไอ้ฟิวส์ไม่ใช่รีเลย์ <coughs> อันนี้รีเลย์มีตัวเดียว ตัวนี้รีเลย์อะไรไม่รู้ลืม heat นี่ไฟหน้าก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ทั่วไปครับมีแค่นี้แหละ มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่อันนี้ครบสมบูรณ์ครับ Toyotamtx ครับมีแค่นี้แหละ เทียบกันชัดๆให้ดูเลยครับ ลอกเอาแล้วกัน ช่างไหนอยากได้ บางทีรถรุ่นเก่ามากก็ลืมครับ ลืมเหมือนกัน ไม่เคยสนใจก็ลืม มีฟิวส์ฮีตเตอร์ ฟิวส์ฮีตเตอร์ แล้วก็ 7.5 M อะไรไม่รู้ ฟิวส์มีแค่หนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็นี่ฟิวส์หัวเผา อันนี้ main 80อะโกล80 M ครับหัวเผา อันนี้ 60 M ฟิวส์ AM ฟิวส์กุญแจ AM AM อันนี้ไม่รู้อะไร ปัดน้ำฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องเช็คดูไฟมาไหมเห็นเจ้าของว่าปัดน้ำฝนไม่ทำงานอยู่ไม่รู้ตัวไหน มีข้างในอีกชุดหนึ่งตรงนั้นอ่ะ มีอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่งครับ รุ่นเก่ามีแค่นี้แหละนี่ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง เฮ้ยอยู่ไหนไม่รู้อยู่ข้างในก็บอก น่าอยู่ข้างในตรงนี้ครับจำไม่ได้ลืม น่าอยู่ใต้นี่โอ้ยใช่ใต้นี่ครับ นี่ครับอยู่นี่ชุดหนึ่ง เอ้ยนี่ชุดมัน มีอะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน